สวัสดีครับ กลับมาพบกับบ้านน้อยในป่าปามอีกแล้วนะครับนะ งานนี้นะครับเป็นงานเก็บรอยผนังนะครับนะที่ว่าเขาไม่ได้ฉาบมานะครับ คือความตั้งใจเขาเนี่ยของช่างเนี่ยผมเล่าก่อนนะครับว่าเขาคงจะคิดว่าเราคงจะปูกระเบื้องทั้งหมด นะปูกระเบื้องทั้งหมดเขาก็เลยไม่ฉาบเรียบนะครับนะเขาฉาบหยาบเอาไว้นะครับ นะ ทีนี้เราก็ต้องมาเก็บเพราะว่าเราจะทำแค่ครึ่งเดียวนะครับทำก่อกระเบื้องแค่ครึ่งเดียวเสร็จแล้วที่เหลือก็ฉาบเอานะ ฉาบเป็น skim coat นิดๆนะครับแต่ยังไม่ได้ skim coat นะครับอันนี้นะอันนี้เป็นขั้นตอนการฉาบเฉยๆนะ ก็ใจก็ว่าจะทำไม่แน่นะครับอาจจะทาสีหรือทำ skim coat ทำล็อบนะครับนะอันนั้นก็แล้วแต่ว่ากันในอนาคตนะครับนะ เรามาเตรียมขั้นตอนกันก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากครับนะปูนมอนต้าครับนะปูนฉาบสำเร็จนะครับนะ เนื่องจากที่เลือกใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับนะมันละเอียดนะครับค่อนข้างจะละเอียดดีเลยนะครับนะเนื้อทรายที่เขาผสมมานะครับนะค่อนข้างจะเม็ดเล็กนะครับนะแล้วฉาบค่อนข้างง่ายครับนะถ้าเลือกใช้ตัวนี้นะครับหรือใครจะใช้ทรายฉาบก็ได้นะครับนะแต่ต้องเอามาร่อนก่อนนะครับ ถ้าไม่ร่อนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกำแพงเป็นสิวครับนะขึ้นเป็นเม็ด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 เต็มเลยนะครับนะเป็นสิวจากไอ้ก้อนทรายเม็ดใหญ่ๆนะครับที่มันปนมานะ สังเกตดูกำแพงถ้ากำแพงส่วนอื่นของผมนะครับไม่ได้ใช้มอนต้าเนี่ยนะครับนะก็ ซื้อทรายมาสั่งทรายมานะครับนะเสร็จแล้วทีนี้ให้ช่างเขาฉาบนะครับปรากฏว่าได้เป็นสิวเต็มเลยครับนะเป็นสิวหัวปูดเลยครับ <laughs> ตัวปูดมาเต็มเลยนะทีนี้ก็เลยมาเลือกใช้ตัว มอนต้าเนี่ยนะครับ นะ ผสมเสร็จแล้วนะครับนะขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการตีให้มันเนียนนะครับนะ เราก็จะมาตีนะครับตีด้วยสว่านนะ ตีให้มันเนียนๆเลยนะครับ เพราะบางทีเนี่ยคนผสมเนี่ยมันไม่เนียนพอดีนะครับไม่เนียนไม่เข้ากันหมดนะครับ นะขั้นตอนแรกก็สาดน้ำก่อนเลยครับ นะ ปะพรมน้ำนะครับ จะท่องคาถาอะไรก็แล้วแต่ละครับ <laughs> นะ ทีนี้ก็ปะพรมไปเรื่อยนะครับพอชุ่มๆนะครับนะไม่ต้องแฉะมากนะครับ พอชุ่มๆนะครับนะ ผมเอาไว้นะครับ ผมไม่ทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็เริ่มฉาบครับ นะ ถ้าท่านใดแพ้นะครับแนะนำให้ใส่ถุงมือเลยนะครับนะ เนี่ยครับค่อยๆไปทีละนิดนะครับนะ ตอนแรกนะครับยังไม่ต้องจับระดับไม่ต้องปรับอะไรนะครับนะแค่ป้ายให้มันเต็มผนังก่อนนะครับนะ เราก็ป้าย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 ไปเรื่อยนะครับนะ ป้ายให้มันเต็มผนังนะครับ เสร็จแล้วนะครับนะใช้เกียงนะครับนะใช้เกียงปรับระดับอีกทีหนึ่งนะครับนะวิธีปรับระดับก็คือว่าทาบกับส่วนที่มันเสมอแล้วนะครับนะ ส่วนสังเกตดูด้านบนนะครับผมจะปรับให้มันเสมอไว้นะฮะนะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ทาบแล้วก็ลูดเลยครับ เนี่ยครับค่อยๆขูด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 แซะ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 ออกนะครับ นะ นี่นะครับแซะออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะ ตรงไหนที่มันขาดนะครับเอามาเติมนะนะ พอใช้เกียงยาวเกียงสามเหลี่ยมยาวเนี่ยนะครับนะมันจะนั่นง่ายเลยครับ มันจะปาดเสร็จปั๊บมันจะรู้เลยว่าตรงไหนขาดตรงไหนเกินนะฮะ นะ นั่นนะครับส่วนที่ขาดก็จะเป็นเว้าๆนะครับนะ ส่วนที่เกินเราก็สามารถปาดทิ้งได้นะครับ อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือคอยหมั่นเช็ดเกียงด้วยนะครับนะเอาน้ำลูบนะครับ เนี่ยครับนะนี่นะครับมันยังเว้าอยู่เยอะเลยนะสังเกตดูนะครับ แล้วมันจะเว้าอยู่เยอะเนี่ยเราจะปาดลงอีกก็ได้นะครับนะหรือจะมาเติมก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดแบบไหนนะ เสร็จแล้วนะครับนะเคล็ดลับเลยครับ เคล็ดลับเลยนะฟองน้ำครับ ใช้ฟองน้ำเนี่ยชุบน้ำนะครับนะฟองน้ำไม่ได้เอาฟองน้ำปาดนะครับนะไม่ใช่เอาฟองน้ำขัดนะครับนะ แต่ว่าใช้โฟมครับตัวโฟมนะ จะเป็นโฟมรองของมานะครับนะเป็นโฟมขาวๆนะครับท่านน่าจะเคยเห็นกันนะเป็นโฟมคล้ายๆพลาสติกนะครับไม่ได้โฟมที่เป็นเม็ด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 ขาวๆนะครับคนละอันกันนะ นี่นะครับเอามาปาดนะครับนะขัดให้ละเอียดเลยนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ฟองน้ำนะครับฟองน้ำชุบน้ำแล้วก็จับกับเกียงอันนี้ท่านคงเคยเห็นกันบ่อยแล้วนะครับนะ ลูบเพื่อให้มันละเอียดนะครับเนื้อมันละเอียดนะ เนี่ยครับก็ลูบไปเรื่อยเลยนะครับนะ แต่ก่อนจะลูบได้นี่ต้องทิ้งให้แห้งพอสมควรก่อนนะครับ แห้งพอสมควรนี้ก็คือว่า เอานิ้วแตะแล้วไม่ติดนะ จากนั้นนะครับทิ้งให้หมาดเลยนะครับนะเสร็จแล้วเอาไม้กวาดครับไม้กวาดปัด นะมันจะปัดพวก เม็ดสิวเม็ดอะไรพวกนี้นะครับนะเป็น เม็ดที่เป็นเกล็ดๆนะครับนะปัดเรียบหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ต้องทำให้ทีเดียวเสร็จเลยก็ได้นะครับนะค่อยๆทำไปทีละฝั่งก็ได้นะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ